แสงสว่างเวลาเราจะส่องดูอะไรเนี่ยเราต้องเปิดแสงก่อนแสงไม่ส่องขึ้นไปปุ๊บขึ้นไปข้างบนเราจะเราจะเห็นแสงสว่างจากสไลด์เพราะว่ามีแสงตรงนี้นี่เอง
ใช่ไหม ใช่ไหม อ่าโอเคปรบมือ
กะทิก็ตวงใส่ถ้วยไว้ น้ำตาลตวงใส่ถ้วยไว้ เตรียมพร้อมให้หมดทุกอย่าง แล้วครูก็จะมาตรวจแล้วค่อยปฏิบัติขึ้นเตานะ
ชั้นหกทับหนึ่งทับสองครับมีหน้าที่ที่จะไปทำ ไปเขาเรียกว่าค้างค้างพื้นที่ไว้ให้ให้ให้ต้นถั่วถั่วมันเริ่มมียอดแล้วเพราะฉะนั้นคือต้อง
เหตุการณ์แรก แก่ เจ็บ แล้วก็ ตาย
มาเราออกมาอ่านให้เพื่อนๆฟัง ชี้อ่ะเพื่อนๆฟังนะคะ เพื่อนอ่านถูกไหมคะ ขอบคุณค่ะ คนต่อไปอ่ะ สาม อ่ะสามคือเลข สาม ต่อไป สี่ สี่ อ่ะ
สีน้ำเงินนะครับ นี่คือขั้นสีแรกจะมีทั้งหมดสามสีเอา
เป็นสามสิบเก้าสามสิบแปด สามสิบเจ็ด สามสิบหก สามสิบห้า
บอลลูกบอลเก่งมาก เก่งมากลูกบอลลง
จะให้ดูดังนั้นครูอ้อขออาสาสองคนมาถือป้ายยกมือใครมา เอาใครดีเอาใครดีเอาเจ้าค่ะ
ทางนี้นะ เลขอ่ะนักเรียนชูให้เพื่อนดู ชู มากันนิดนึงอ่ะทุกคนดูบัตรตัวเลขที่เพื่อนได้ อ่ะบัตรตัวเลขที่เพื่อนได้นะ
ที่หนึ่งอันไหนที่หนึ่ง อันไหนครับอ่าจะให้จะให้บอกเพื่อนว่าไหนที่หนึ่ง อันไหนที่หนึ่งครับ อันนี้ที่หนึ่งอ่าอันนี้ที่หนึ่งอันไหนที่สอง
เราก็มาทำในวงเล็บให้เศษส่วนคูณก่อน ในวงเล็บเป็นเครื่องหมาย การคูณมีวิธีการยังไงคูณเศษส่วน
จะ มาสวดมนต์ไหว้พระก่อนนะคะ เพื่อให้เรามีสติสมาธิปัญญานะคะ ในการที่เราจะเรียนหนังสือกันอ่ะ
ส่วน ในส่วนของแคนว่าเดี๋ยวกลับไปทำที่บ้านได้ โอเคไหมคะอ่ะ ห้านาทีให้เร็วเลย มารวบรวมคำศัพท์ ห้านาทีนะลูกนะ เขียนลงในสมุดได้เลยนะคะ เขียนในสมุดได้เลย
ให้นักเรียน ทำได้เลยในสมุดแล้วเดี๋ยวครูจะสุ่มเป็นบางคนวงล้อหมุนแล้วหนูก็ออกมาข้างนอก เฉลย พร้อมแล้วหนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
นะคะเรามาดูว่ากลุ่มไหนจะออกมานำเสนอเป็นกลุ่มแรกนะคะ
กลุ่มที่ กลุ่มที่ สารละลายเป็นสีอะไรลูก สีใส อ่ะเทลงไปเลย สารละลายเปลี่ยนไหม อ่าเปลี่ยนเป็นสีอะไรลูก สีชมพู อ่า
เริ่มได้ มาช่วยกันดูว่าคำไหนนะที่เป็นคำควบกล้ำแท้ คำไหน ถ้าอยากอ่านถ้าได้ลุกไปติดเลย ค่ะ
ลอร่า goes to work present simple tense present simple tense go G O go ลงท้ายด้วย O เติม E S.